นะครับจัดโปรฟรีดาวน์อยู่สำหรับตัวรถเนี้ยเข้าร่องอ้อยตัวเนี้ยนะครับจัดโปรฟรีดาวน์อยู่แล้วต้องบอกว่าแอบกระซิบเลยเหลือแค่3คันสุดท้ายเท่านั้นเองที่เราจัดฟรีดาวน์ให้กับลูกค้านะครับ ครับแน่นอนครับปัญหาของการตัดอ้อยสดนะครับก็คือเรื่องของการจัดการใบนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับการแก้ปัญหานะครับกับการจัดการใบนะครับครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องรถไถอิเซกิคลังเกษตรยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวมาพาชมนะครับกับอุปกรณ์ครับการจัดการใบนะครับในช่วงของการตัดอ้อยนะครับแน่นอนครับเดือนนี้นะครับตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคม ก็จะเริ่มเข้าสู่การตัดอ้อยเพื่อปลูกหรือเพื่อส่งโรงงานกันแล้วนะครับปัญหานะครับของการตัดอ้อยสดนะครับซึ่งเรารณรงค์มาตลอดก็คือ เรื่องของการจัดการใบเพราะอ้อยนะเป็นพืชที่มีใบค่อนข้างหนานะครับส่วนใหญ่ชาวไร่ที่ไม่มีรถตัดหรือชาวไร่ขนาดเล็กขนาดกลางลงมาเนี่ยก็จะชอบการแอบเผานะครับซึ่งแน่นอนว่าผิดกฎหมายและก่อให้เกิดมลพิษนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพาชมกับเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการช่วยในการจัดการตัวนี้นะครับมาชมกัน นะครับเครื่องมือ2ตัวนี้เดี๋ยวพาชมวันนี้ก็คือเรื่องของการสางใบนะครับกับการตัดพันอ้อยหรือการตัดอ้อยนะครับในปริมาณที่ไม่มากนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันติดกับรถไถเล็กนะครับ ISEKI NTZ227 คันนี้นะครับเป็นรถไถสำหรับเข้าร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้นะครับรถไถนะครับเรารีวิวไปหลายรอบแล้วประโยชน์ของรถไถคันนี้นอกจากจะช่วยในการบำรุงตออ้อยการกำจัดวัชพืชแล้วนะครับถึงฤดูการเก็บเกี่ยวก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นกันดังนั้นรถคันนี้ซื้อครั้งเดียวครบๆจบๆเลยบำรุงตอ กำจัดวัชพืชรวมถึงการเก็บเกี่ยวก็สามารถใช้ได้นะครับเรามาดูกันกับตัวนี้ นะครับคันนี้นะครับติดตั้งกับเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องสางใบอ้อยนะครับเครื่องสางใบอ้อยตัวนี้ การทำงานก็คือเราจะวิ่งเข้าไปในร่องอ้อยนะครับสางใบอ้อยลงนะครับสางใบอ้อยลงมาใบอ้อยก็จะมากองลงที่พื้นนะครับดังนั้นเราไม่ต้องเผาละ พอใบอ้อยลงมากองที่พื้นเสร็จลูกค้าสามารถจะจ้างแรงงานคนเข้าไปตัดก็ได้ถ้าชอบแบบเดิมจ้างแรงงานคนเข้าไปตัดหรือ ถ้าไม่อยากจ้างแรงงานคนต้องการความรวดเร็วมาดูอีกตัวหนึ่ง ดูเครื่องมืออีกตัวหนึ่งติดกับรถคันนี้227เหมือนกัน นะครับเครื่องมือตัวนี้เรียกว่าเครื่องมือเครื่องตัดพันอ้อยนะครับหรือเครื่องตัดอ้อยส่งโรงงานก็ได้ตัดในปริมาณที่ไม่มากนักนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นการตัดนะครับก็เราก็วิ่งเข้ามาในร่องนี่แหละหลังจากสางใบเสร็จแล้ว เราก็ตัด อ้อยหรือตัดพันอ้อยเนี่ยด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับอ้อยก็จะวางกองลง ด้านขวามือกองลงกองลงเราก็ใช้แรงงานคนตัดยอดแล้วก็ มัดหรือจะเอาไปทำพันธุ์ก็แล้วแต่ลูกค้านะวิธีการจัดการของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเครื่องมือ2ตัวนี้ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากนะครับ1ก็คือแน่นอนความรวดเร็ว2ลดแรงงานคนค่าใช้จ่ายต่างๆก็ลดลงนะครับ สะดวกสบายนะครับลดการเผาด้วยมีรถแค่คันเดียวก็สามารถใช้งานได้แต่อันนี้เราติด2คันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปโชว์งานรณรงค์ลดการเผากันที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวเราก็จะเอาไปโชว์ตัวนี้นะครับราคาก็จับต้องได้นะครับอย่างรถคันนี้ รถใหม่ก็อยู่ที่ 390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเครื่องมือเครื่องสางใบอ้อยนี้ก็ 46,000 บาท เครื่องตัดพันก็อยู่ที่ 47,000 บาท เท่านั้นเองก็สามารถซื้อสดซื้อผ่อนก็ได้นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับ ตัวนี้แน่นอนอย่างที่เราบอกก็คือ สามารถใช้ได้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรายเล็ก ๆ ที่เริ่มปลูกอ้อยมีอ้อย 10 20 30 ไร่ประมาณนี้ต้องการตัดเองส่งโรงงานเอง ตัดอ้อยสดเองไปขายเพื่อให้ได้ราคาที่มากขึ้น รวมถึงไม่อยากจะทำผิดกฎหมายไม่ก่อให้เกิดมลพิษกับสังคมนะครับไม่เผานะครับก็คือเรารณรงค์การลดการเผาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถติดตั้งจริงๆ อุปกรณ์ตัวนี้สามารถติดตั้งได้กับรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดตั้งแต่ 26 แรงม้าขึ้นไปนะครับก็เป็นเครื่องมือที่วิ่งเข้าไปในร่องอ้อยนะครับอ่ะกลับมาที่รถอีกสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจะว่าไม่รีวิวรถบ้างนะครับแน่นอนครับรถก็ เครื่องมือนะครับติดตั้งกับรถนะครับก็รถก็ต้องมีประสิทธิภาพที่สามารถทำงานได้เป็นอย่างดี ก็แนะนำเป็น ISEKI NT Z227 นะครับแน่นอนว่าความแคบนะครับสามารถเข้าร่องได้นะครับ ตัวนี้ความแคบของฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ 1 เมตร ระยะ 1 เมตรเท่านั้นเอง ลูกค้าที่ปลูก ร่องเมตร30อะไรพวกนี้เข้าได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ 1 ตันนะครับแน่นอนว่าการทรงตัวในพื้นที่ ไม่คว่ำง่ายอ่ะไม่คว่ำง่ายเนาะก็สามารถมั่นใจในการขับขี่แล้วก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องสะดวกสบายได้อย่างต่อเนื่องนะครับลูกค้าที่สนใจก็ฝากไว้แล้วกัน 390,000นะครับตัวนี้46,000ตัวนี้ 47,000ตัวรถตัวนี้ถ้าเป็นตัวรถเปล่าตัวนี้ ทางคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปของเราจัดโปรฟรีดาวอยู่นะครับจัดโปรฟรีดาวอยู่สำหรับตัวรถเนี้ยเข้าร่องอ้อยตัวเนี้ยนะครับจัดโปรฟรีดาวอยู่แล้วต้องบอกว่าแอบกระซิบเลยเหลือแค่ 3 คันสุดท้ายเท่านั้นเองที่เราจัดฟรีดาวให้กับลูกค้านะครับลูกค้าที่สนใจนะครับรถไถฟรีดาวนะครับ2คันนี้นะครับก็สอบถามกันมาได้ที่เบอร์ 089 576 1986 ครับขอบคุณครับ